สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Yai ต้อยได้แนวกินแซ่บอีกแล้วจ้ะ ส้มเนื้อ ส้มเนื้อตุ้ม <laughs> Yai ต้อยไปเบิ่งเขาเฮ็ดแหนมตุ้ม Yai ต้อยก็สิเฮ็ดส้มเนื้อตุ้มค่ะคุณค่ะ เอ้ย คักขนาดบ่ เนี่ย คั้นไปแล้วสองมื้อ รอบนี้เนื้องามๆ รอบนี้เนื้อเกือบครึ่งกิโลนะคะ กินบ่หมดก็สิใส่ตู้เย็นไว้ถ้าทอดกินพี่น้องจ้า ใส่ลูกโดดแขกค่ะคุณค่ะ บ่มีลูกโดดไทย อันนี้ลูกโดดแขกคือกันแห้ง มาจ้า มากินนำกัน อุ้ย คักขนาด ส้มตุ้ม ส้มตุ้ม มาจ้า มาจ้า มากินนำกัน Yai ต้อยคิดอยากพี่น้อง เบิ่งเขาแล้วก็อยากสิกินกับข้าว เฮ็ดแจ่วมานำ มาจ้า มีเปลือกบักนาว มีผัก มีสะระแหน่ ผักบ่มีหยังเลยมื้อนี้ อุ้ย แนวมัก แซ่บพี่น้อง Yai ต้อยจะกินกับข้าว มาเลย ลูกโดดแขกพี่น้อง ไม่ได้สะใจ คือรสกระเทียม แซ่บ เปลือกหน้าของมัน กินกับ เกือบครึ่งกิโลพี่น้อง คั้นส้มคั้นบ่ยาก เกลือ ผงชูรส กระเทียม คันมีข้าวก็ใส่ Yai ต้อยบ่ได้ใส่ข้าวมื้อนี้ ข้าวเหนียวข้าวเจ้าบ่ได้ใส่ คันใส่แล้วแฮ่งส้มไว เพราะว่าใส่ข้าวมันเก็บได้บ่โดน แซ่บพี่น้อง นี่แห้ง ลงเขาก็อยากตัวค่ะ แซ่บ ไม่ใส่นี่นะสะใจครับ มือล้างสะอาดแล้วจ้ะ จูบแก้วนั้นก็แบบบ่ทันส้มดีปานใด แต่ว่า Yai ต้อยอยากกิน ดูเขาแล้วก็เกิดความอยาก แซ่บพี่น้อง สะใจ แซ่บ เฮ็ดแจ่วข้าวคั่วเพิ่ม เลิศ ใหญ่ครับ ยำกระเทียม แซ่บ ลูกโดดแหงอันนี่เผ็ดครับ สะใจ บ่ต้องห่อหลายอัน แต่มีลูกโดดบ้านเฮากินกับ แซ่บแซ่บพี่น้อง อีกคำหนึ่งก็สิล่านไป กินหมดนี่ก็ไปบ่ไหวละปานงูเหลือมพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บฟ้าวๆ ใส่ตู้เย็นไว้ กินเลย สะใจครับ ส้มตุ้ม ขอบคุณที่รับชม Yai ต้อยเด้อ ถูกใจก็แชร์ไปโหลดเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ทั้งกินทั้งเว้าทั้งลา